สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ Katt Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีหัวข้อ Pick a Card นะคะ ก็คือคุณกำลังจะได้รับกรรมใดนะคะ จากกรรมดีหรือกรรมร้ายนะคะ ก็ไปดูเลยค่ะ ก็จะมีสามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะกองที่หนึ่ง คุณกำลังจะได้รับกรรมใดนะคะ เลยสาม Point Sage Tarot ก่อนนะคะ โอ้ ออกมาเยอะเลย กองแรกพลังงานแอบแรงนิดนึง Time for Beginner Mind นะคะ มีอีกอันนึงด้วย The Miracles are Endless สามไม้เท้า High Priestess นะคะ กองนี้ไพ่เมเจอร์ออกมาเยอะมาก When I lean toward love, I am led อืม เป็น energy เกี่ยวกับความรักด้วย Reconciliation นะคะ กับ Let Your Friends Help You นะคะ อ่ะ สุดท้าย โอเค อันนี้นะคะ สามดาบ โอเคค่ะ คนกองแรกเนาะ กรรมใดที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ ช่วงนี้คุณกำลังจะมีทิศทางที่จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะ เกิดขึ้นกับตัวคุณ บางคนเนี่ย บางคนก็อยู่ในช่วงที่เป็นชีวิตเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการย้ายไปเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นถึงจุด ถึงจุดหนึ่งแล้วที่คุณเนี่ยกำลังจะต้องเหมือนก้าวไปสู่จุดต่อไปที่คุณอาจจะตั้งใจไว้หรือไม่ตั้งใจไว้ก็ตาม แต่ว่าเหมือนดวงชะตาในช่วงนี้ของคุณนะคะ ก็จะนำพาให้คุณไปสู่ทิศทางใหม่ อืม ที่คุณอาจจะยังไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ความรักนี่ขึ้นมาหลายใบมากๆเลยเนาะ สำหรับบางคนที่ เอ่อ หมดศรัทธาในเรื่องความรักแล้วนะคะ หลายๆคนที่แบบเจอความรักไม่ดีมาตลอด เจอคนรักที่ไม่ดีนอกใจ หรือว่า เอ่อ ทะเลาะกันเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอคนที่จะทำให้จะเข้ามาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณหรือว่า หรือว่ามาอยู่เคียงคู่คุณเป็นระยะเวลานานนะคะ อืม สำหรับคนกองนี้ อืม ดูแล้วจะค่อนข้างเป็นคนที่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีอำนาจหรือว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นเจ้านาย หรือว่าบางคนอาจจะเป็น เอ่อ คนใหญ่คนโตในที่ทำงาน หรือว่าคนใหญ่คนโตในที่ที่เขาอยู่นะคะ ที่ที่เขาทำงานอยู่เนาะ อืม มีตำแหน่งสูงประมาณนี้เนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับบางคนที่มีความรักที่อยู่ห่างกันนะคะ แล้วก็ได้แต่ติดต่อกันผ่านทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็กำลังจะถึงจุดที่คุณทั้งสองคนจะได้เจอกันแล้วนะคะ ก็อีกไม่นานนี้แหละ อืม เหมือนไปเลขสองค่อนข้างเด่น อีกคิดว่าไม่น่าจะเกินสองเดือนนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอกันนะคะ หลังจากที่รอคอยมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ หลังจากที่แบบสิ้นหวังท้อแท้ไปหลายๆรอบแล้วอะค่ะ บางคนก็แบบว่าเหมือนตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้าคนนี้เป็นคู่เราก็ขอให้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้วนะคะ อืม แล้วพวกคุณก็จะได้มา Reconciliation Let your friends help you นะคะ ก็จะได้มาคืนดีกัน หรือว่าได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนก็คือเคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าต้องห่างหายกันไปนะคะ อืม ไปนี้ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่ามีปัญหาหรือว่าติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์ คุยกันหรือว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเนี่ย อาจจะแนะนำให้ลองพูดคุยกับเพื่อนของคุณดู ลองปรึกษาดูนะคะว่า เอ่อ ถ้าเขาพูดอย่างนี้ จริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไง เพราะว่าบางทีอะ บางครั้งการสื่อสารอาจจะทำให้คุณสองคนที่มีความเป็นมาที่ไม่เหมือนกันเนี่ย เข้าใจไม่ตรงกันได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งอะไรกันนะคะ เพื่อน เพื่อนคุณเนี่ยสามารถช่วยคลี่คลายให้ได้นะคะ อืม ได้ Lean toward love I am led นะคะ ก็คนกองนี้ถ้ากำลังมีความรักอยู่ก็ให้เชื่อมั่นในความรักนะคะ ว่ามันจะต้องมีวันที่ดี มีวันที่สมหวังเนาะ Miracle are endless อืม ใบนี้เลขสาม เลขสามขึ้นมาสองครั้ง สำหรับบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นมือที่สาม หรือว่ามีความรัก รักสามเศร้า รักสองสามคน อะไรอย่างนี้อยู่นะคะ หรือว่า เอ่อ เพิ่งอกหักมานะคะ เดี๋ยวคุณจะทำใจได้ แล้วก็ เอ่อ คุณจะมีความสุขมากขึ้นในความเป็นตัวตนของคุณเนาะ แล้วก็คุณจะมีทิศทาง จะ จะมีทิศทางบางอย่าง หรือว่าคุณจะได้มีโอกาสศึกษาอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสใหม่ในชีวิตที่ทำให้คุณได้เจอทางที่เป็นของตัวคุณเองนะคะ อืม แล้วทำให้คุณเนี่ย เข้มแข็งมั่นใจ แล้วก็เหมือนเอาชนะ เรื่องต่างๆที่คุณเคยเจอมาได้ ความผิดหวังทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆ เอ่อ โดนเส้นทางใหม่ของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เยียวยาจิตใจของคุณเนาะ แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป อืม คนกองที่หนึ่งก็นะคะ เด่นในเรื่องของ สิ่งที่จะเข้ามาแบบกระทันหัน ชีวิตจะเปลี่ยนกระทันหันเนาะช่วงนี้ หรือไม่ก็จะได้เจอคนรักที่ห่างหายกันไปนาน หรือว่าอาจจะได้ เอ่อ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ อืม ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คุณกำลังจะได้รับกรรมใดก็ ค่ะ จบแค่นี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ โอเค คนกองที่สองนะคะ คริส เอ่อ ซากุระอาเกะนะคะ คริสตัล คุณกำลังจะได้รับกรรมใดนะคะ มาดูกันค่ะ กรรมดีหรือกรรมไม่ดี จะดียังไง เผื่อการเตรียมตัว จะได้เตรียมตัวไว้เนาะ ว่าจะเจอสิ่ง อะไรก็ตาม ถ้าเราได้รู้ก่อนก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ โอเค Ace of Wands The World อ้าว ค่อนข้างดีเลย เปิดมาค่อนข้างจะ สบายๆมากขึ้นนะกองนี้ อืม สำหรับบางคนนะคะ ถ้า ทำงานที่เดิมมานานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงาน เพราะว่างานที่เก่าเนี่ยมัน มีสองอย่างนะคะ ไม่ ไม่สบายมากเกินไป ก็เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมากเกินไปนะคะ ก็คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ หรือไม่ก็ได้ เอ่อ มีโอกาสได้พักผ่อน ลาพักร้อนนะคะ อืม แล้วก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็กลับมาทบทวนสิ่งต่างๆนะคะ ว่าเป็นทางที่คุณชอบหรือเปล่า อืม เนาะ นี่มันออกมา ด้วยกันเลยนะคะ เหมือนกรรมดี กรรมดีที่คุณจะได้รับก็คือ มีโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณได้งานใหม่ หรือว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นได้งานได้ที่เรียน หรือว่าเป็นโอกาสต่างๆที่ดีนะคะ จะเข้ามาหาคุณเนาะ อืม ก็เตรียมตัวรับไว้นะคะ Sun The Sun ออกมาแล้ว Pay attention to the red flag นะคะ Nine of Swords นะคะ อืม ส่วนเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ให้ระวัง เอ่อ สังคมในช่วงนี้นะคะ สังคมเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้นะคะ บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเราได้เผชิญสิ่งต่างๆในชีวิตมา มากมายขนาดไหนอะไรเงี้ย บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเขา เขาจะ เอ่อ นินทาว่าร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ให้ระวังแล้วก็ อ่า ระวังในการไม่เปิดเผย ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวกับใครมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเขามีแนวโน้มจะเอาไปพูดต่ออะไรอย่างงี้ได้นะคะ อืม สำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิต ชีวิตมันผิดหวังมาเยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่ามีอุปสรรคในชีวิตตลอดนะคะ เหมือนไม่เคยสมหวังเลย เหมือนแบบกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรแล้วมีเหตุให้ต้องพลาดตลอดเลย ก็ มีแนวโน้มว่า คุณจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่จะทำให้ทุกอย่างอะมัน ประสบความสำเร็จหรือว่าสมหวังนะคะ คือเหมือนคุณมาถึงจุดหนึ่งแล้วที่พยายามแล้วมันล้มเหลว พยายามแล้วมันล้มเหลวมาตลอด แล้วมันถึงจุดหนึ่งแล้วที่ ที่มัน มันทนไม่ได้แล้วอะ มันเป็นกรรมดีที่คุณจะต้องได้รับแล้ว ก็คือ คุณทำจนถึงจุดที่คุณต้องได้รับผลดีตอบแทนกลับคืนมาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณเจออะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ผ่าน ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ถึงจุดหนึ่งที่คุณต้องได้รับรางวัลตอบแทนแล้วนะคะ แต่ว่าคนรอบข้างของคุณบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ แล้วก็อาจจะมองคุณในแง่ไม่ดี อืม คิดว่าคุณอาจจะแบบว่าสบายมาตั้งแต่เกิด อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเจอความลำบาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่คุณแบบว่าผิดหวังเยอะแยะมากมาย อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้ระวังแก่ เอ่อ ให้ระวังคำพูดคนนิดหน่อยนะคะ อาจจะทำให้บั่นทอนกำลังใจของคุณได้เนาะ คุณก็พยายาม มาเยอะแล้ว แล้วก็กำลังจะถึงจุดหมายที่คุณตั้งใจไว้แล้วนะคะ ก็อย่าหวั่นไหวใน ในคำพูดของคนนะคะ อืม เนี่ยก็ช่วงนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่าเรามีอะไรที่ เอ่อ เป็นความลับที่ปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ระวังในการแบบว่าไปเปิดเผยต่อบุคคลอื่นนะคะ พูดเท่าที่จำเป็นนะคะ อืม แล้วก็ให้สังเกตดูดีๆด้วยว่าคนที่เราคบหาอยู่เนี่ย อ่า เขาจริงใจกับเราหรือเปล่า หรือว่าต้องการผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่านะคะ เพราะมันสัมผัสได้นะ ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาใกล้ๆเราเนี่ย เขามีเจตนาอะไรที่แอบแฝง เราจะสามารถรู้ได้นะคะ อืม ก็ให้สังเกตกันดีๆ โอเค กองนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ให้ระวังเรื่องคนไว้ ส่วนเรื่องที่คุณทำมานาน ตอนเนี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะได้แล้ว เพราะคุณตั้งใจทำมันเต็มที่แล้ว อืม ถึงเวลาได้รับผลตอบแทนแล้วค่ะ อืม กองสองก็ดีมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ เล่าให้ฟังเนาะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ Amethyst นะ กรรมใดที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ กรรมดีหรือไม่ดี จะได้เป็นการเตรียมตัว อันนี้น้องอุ๋งก็เข้ากล้องด้วยนะคะ น้องอุ๋งอยากจะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ น่ารัก น้องอุ๋งเขาเป็นกระเป๋าน้ำร้อนค่ะ กระเป๋าน้ำร้อนที่ช่วยเราไว้ <laughs> เวลาเราประจำเดือนมาแล้วปวดท้องนะคะ เห็นน้องน่ารักก็เลยเอาเข้ากล้องมาด้วย <laughs> โอเค กำไรที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ คนกองที่สาม Justice อืม ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ เออ ทั้งสามกองมีแนวโน้มค่อนข้างดีเลย ใบนี้ อืม มองแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายแล้ว เออ ในที่สุด อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงาน Be at home กับ Time to let go นะคะ Five of Wands ไม่รู้สิ แต่รู้สึกว่าใบเนี้ยหมายถึงว่า time to let go of being at home อะค่ะ หมายถึงว่าถึงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายแล้ว เฉิดฉายไปข้างนอกแล้วบางคนเนี่ยอยู่บ้านเป็นคนติดบ้านมากๆเลย ชอบแล้วก็ไม่อยากจะออกนอกบ้านไปไหนมากมายนะคะ แล้วก็มีความสุขที่จะได้อยู่ที่บ้านมากกว่า บางคนกลัวสังคมหรือว่าไม่ค่อยแบบอยากจะเปิดใจให้ใคร ไม่ค่อยอยากจะไปเที่ยวกับใครนะคะ ก็ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องออกมาจากจุดนั้นแล้วนะ อืม ถ้า <laughs> ถ้าไม่ออกมาก็จะมีแบบเหตุที่จะทำให้คุณต้องออกมาเจอสังคม เจอโลกแห่งความจริง อะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ก็คือ เหมือน จักรวาลกำลังบอกว่าคุณน่ะถึงเวลาที่คุณจะต้อง เผยความเป็นตัวจริงของคุณให้คนในโลกได้รับรู้ได้แล้ว เผยความสวยงามของคุณให้ออกมาค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณน่ะไปเจอ เรื่องอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า อันนี้ Nine of Wands ออกมาพร้อมกันเลยเนาะ เออ อาจจะไปเจอคนไม่ดี คนที่มีเจตนาไม่ดีพูดลับหลังเรา หรือว่าเจอสังคมแย่ๆ โดนคนนินทาอะไรเงี้ยมาทำให้แบบเสียศรัทธาในการเข้าสังคม หรือว่าเสียศรัทธาในการผูกมิตรไมตรีกับคนอื่นนะคะ เออ กรรมของคุณที่คุณกำลังจะได้รับก็คือ คุณกำลังจะได้เจอคนดีๆ กำลังจะได้เจอสังคมดีๆนะคะ อันนี้สองถ้วย อันนี้ Lovers นะคะ รวมถึงความรักด้วยเหมือนกันเนาะ อืม อืม โอ้ย อันนี้ได้เจอคนดีๆทั้ง เรื่องงาน ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องความรัก เรื่องเพื่อนอะค่ะ อันนี้คือ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเจอคนดีๆสักทีหลังจากที่เจอคนไม่ดีมานาน อืม เหมือนคุณผ่านบททดสอบแล้วอะ อืม Heart to heart conversations นะคะ โอเค ตรงนี้กัน สรุปให้หน่อย สรุปให้หน่อยสองใบ ชิป อืม อืม Two of Wands โอเค โอเคค่ะ ใบนี้ก็อย่างที่บอกก็คือกรรมที่คุณจะได้รับเนี่ยก็เป็นกรรมดีนะคะ ที่ เหมือนกับคนรอบข้างของคุณเนี่ย ที่เขาไม่เคยเห็นคุณในสายตามาก่อน มาตลอดเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบว่า กรรมบางอย่างที่ปิดตาเขาไว้นะคะ ทำให้เขาเนี่ยมองไม่เห็นว่าเนื้อแท้ของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสวยงาม เป็นคนที่มีความจิตใจดีแค่ไหนนะคะ อ่า ถึงคราวนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมที่คุณควรจะได้รับมานานแล้ว นั่นก็คือการที่คุณจะได้เฉิดฉายเป็นตัวของตัวเองในวงสังคมนะคะ แล้วก็ ในหน้าที่การงานของคุณด้วย ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี อยู่ในการงานที่ไม่มั่นคงนะคะ การงานของคุณจะมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปเจอสังคม แล้วก็ได้พบเจอกับคนดีๆมากขึ้นนะคะ อืม จนคุณจะรู้สึกว่า เออ เอ่อ คนที่เราเจอที่ผ่านมาเนี่ย ไม่สามารถวัดได้จริงๆว่าคนที่เราจะเจอ ในอนาคตเนี่ยต้องเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย คุณจะเลิกคิดในเรื่องนั้นเลยนะคะ ก็คือจะ เริ่มกลับมา มีศรัทธาใหม่ มีศรัทธาในคนใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้คำแนะนำก็คือให้คุณเนี่ยออกจาก บ้านเยอะๆนะคะ พยายามออกไปเจอโลกภายนอกเยอะๆ แล้วโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามานะคะ อันนี้ สังเกตว่าสองใบนี้ หกสิบแปด กับ สามสิบเอ็ด เนาะ รวมกันเป็น เก้าสิบเก้า เลขเก้านะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเซนส์ มีญาณ มีลางสังหรณ์นะคะ ก็ให้ฝึกของญาณของคุณเนี่ย เวลาที่เหมือนแบบ ออกไปนอกบ้าน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำให้คุณได้ฝึกการใช้ลางสังหรณ์ของ ลางสัง ลางสังหรณ์ของคุณ <chuckles> พูดติดๆขัดๆ โอเคค่ะ อืม หรือว่า อ๋อ โอเค บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับ การติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ อืม ใช่ ถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมี เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ก็เวลาที่ติดต่อสื่อสารกับใคร หรือว่าไม่ว่าจะเจอใครเนี่ย ให้พยายามใช้ลางสังหรณ์ของตัวเอง แล้วก็พูดคุยโต้ตอบกับเขานะคะ คุณก็จะสามารถสื่อได้ บางคนสื่อได้ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยรู้สึกยังไง มีความคิดความต้องการความรู้สึกอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเอามานำ นำมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ฝึกได้นะคะ อืม แล้วก็คนกองนี้ อืม บางคนอาจจะ อ่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกจากสังคมเดิมๆที่เป็นอยู่นะคะ สังคมที่ไม่ดีกับคุณนะคะ คุณจะได้ย้ายออกเนี่ย อาจจะย้ายออกจากงานนะคะ ไปสู่งานที่ดีกว่า สังคมที่ดีกว่า เงินเดือนที่ดีกว่า แล้วก็คนที่เห็นคุณค่าคุณมากกว่า ประมาณนี้นะคะ อืม ถ้าความรักก็จะได้เจอคนที่จริงใจ คนที่นำสิ่งดีๆมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสต่างๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของ อืม การงาน ในเรื่องของวิสัยทัศน์บางอย่าง คือบางทีคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณอยากจะไปต่อทางทิศทางไหน แต่เมื่อคุณได้ออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนใหม่ๆ คุยๆกันไปเนี่ย อาจจะได้เจอแนวคิดที่ดีที่ทำให้คุณนำมาปรับปรุงใช้ แล้วก็เจอเป้าหมายในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ อืม ออกนอกบ้านไว้นะคะ แล้วก็ใบนี้บอกว่า when I accept love of the universe as my primary teacher, I will always be guided back to the light. อืม ประมาณว่า อืม ใบนี้อยากจะให้คุณ Heart to Heart Conversation ด้วย แล้วก็รวมถึง Lover แล้วก็สองถ้วยด้วยนะคะ อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ รับคนดีๆ โดยใช้ใจของคุณเนี่ยที่เปิดกว้าง แล้วก็มีเมตตา เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทั้งมีเซนส์ แล้วก็มีความเมตตาอยู่ในตัวเองด้วยนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคนอื่นน่ะ อืม ให้คุณเวลาที่คุยหรือว่าติดต่อสื่อสารกับคนอื่นเนี่ย ให้นำความปรารถนาดีเนี่ยสื่อออกไปก่อนเนาะ แล้วก็คนจะสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ แล้วก็เหมือน เหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ สื่อออกไปในจักรวาล สื่อ อ่า สื่อความเป็นมิตร สื่อความดี สื่อความจริงใจออกไปนะคะ แล้วมันก็จะ อ่า สะท้อนกลับมาแบบเดียวกันนะคะ ก็คือจะนำคนดีๆ คนที่จริงใจ คนที่ปรารถนาดีกับเรากลับมาให้เหมือนกันนะคะ อืม เวลาที่สื่อสารกับใครนะคะ ก็สื่อสารตรงไปตรงมา แล้วก็จริงใจที่สุดนะคะ คุณก็จะได้เรียนรู้หลายๆเรื่องเกี่ยวกับตัวเองด้วยเนาะ อืม อย่างที่บอกก็คือบางคนเนี่ยอาจจะทำให้ไปมีธุรกิจของตัวเองได้เลย หรือว่าอาจจะไปทำงาน หรือว่ามีไอเดียต่างๆ คิดงานออกหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม สังคม ชีวิตสังคมของคุณกำลังจะดีขึ้นละ ความรักด้วยนะคะ โอเคค่ะ เออ ดีทั้งสามกองเลย โอเคค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ อยากรู้จักทุกคนนะคะ <laughs> ก็คุยกันเข้ามาได้ อยากรู้ feedback เป็นยังไงนะคะ จากทุกคนเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย